คนลงมาหมดเลย ลงมาแล้วมานี่
บุ
ให้นักเรียนลงมาหมดเลย
บุรีรัมย์นะครับถนนทางหลวงสองสองหกนะครับ
ยกขึ้นครับ
มาข้างหน้าได้ได้ไหมเด้อมาข้างหน้าใหม่ได้นะครับ
ยกของขึ้นแล้วเงยหน้าขึ้นครับ ไม่ต้องก้มยืดหน้าขึ้นมาครับให้หลวงพ่อเคาะให้
เด็กนักเรียน
ทำตัวตรงขึ้นมาทำตัวตรงขึ้นมา โชว์หน้าครับโชว์หน้า ครับหลวงพ่อเคาะให้ครับ
สาธุสาธุครับ
เงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นมา ยกมือขึ้น
สาธุสาธุครับ
จับจับจับ
คุณครูจับน้ำก่อน จับน้ำเออนั่นนะครับ สิ่งของที่นำมาถวายหลวงตาให้ให้จับไว้ก่อนนะครับยกได้ยกขึ้นเลยนะครับ
ยกของขึ้นเลยครับยกสิ่งของขึ้นแล้วเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น
ข้างหลังยื่นหัวมาเร็ว
หน้าขึ้น
แล้วยื่นหัวมาเดี๋ยวหลวงตาคอไม่ถึงสาธุครับ
ยกสิ่งของขึ้นเงยหน้าขึ้นครับ ยกสิ่งของขึ้นเงยหน้าขึ้นนะครับ
โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุงนะครับ
ยกสิ่งของขึ้นเงยหน้าขึ้นครับรับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น
สาธุสาธุครับ
ยกสิ่งของขึ้นแล้วเงยหน้าขึ้นครับ